สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพ เจ โอ เค Good ครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับถามเข้ามาว่าผักกวางตุ้งนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ พอที่จะทานได้นะครับจริงๆแล้วตัวผักกวางตุ้งอะครับ มันจะมีข้อมูลจากทางหลายแหล่งนะครับบางแหล่งก็บอกว่าอยู่ในระดับกลางทานได้บางแหล่งก็บอกว่าอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ข้อมูลที่ตี้หามาเนี่ยมันจัดว่าอยู่ในระดับกลางค่อนข้างไปทางสูงนะครับเพราะฉะนั้นตัวผักกวางตุ้งอะครับถ้าในระยะต้นๆนะครับระยะหนึ่งระยะสองก็โอเคทานได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอยู่ระยะท้ายๆแล้วไม่ว่าจะเป็น สาม บี ระยะสี่ระยะห้าเนี่ยตี้ไม่แนะนำให้รับประทานนะครับเพราะว่าระดับกลางสูงเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อค่าโพแทสเซียมได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามตี้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดเข้ามาทาง ไลน์ แอดก็ได้สอบถามทาง ไลน์ แอดก็ได้หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.